ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สาระเดฟใน
สามนาที
เดี๋ยวครับเป็นไรฮะ
ฮะตื่นเต้น
ตื่นเต้น
โดยในวันนี้ผมเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของการทำ software testing กันครับ
ครับ
อ่าโดยการทำ software testing ก็คือการทดสอบเนาะซอฟต์แวร์ว่ามันเนี่ยทำงานได้ตรงตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับผมตรงตามที่
อ่า
user ต้องการไหมตรงตามที่ผู้พัฒนาต้องการไหมนั่นเองเนาะโดยมันมีเทคนิคนึงในการเขียนโปรแกรมครับผมที่เราจะเรียกมันว่า
ครับ
tdd เนาะหรือว่า Test Driven Development นะครับผม
โอ้คุณคุณรีบอธิบายอ่ะคุณต้องบอก
ทำไม
tdd แล้วผมต้องยิงมุกไป คุณต้องยิงกลับดิ
มุกมุก อ่ายิงมุกว่าอะไรครับ
อันไหนไหนใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่า tdd ครับ
ที่ที่มันเป็นโมเดลสามมิติปะ
อ่านั่นมัน ที ดี มัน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 เรียกเรียกว่ามุกเหรอ
มึงเอาโอ้จบเลยจบเลย
โดยรูปแบบการเขียนโปรแกรมรูปแบบ tdd เนี่ยเขาก็ผมจะให้เราทำการตั้ง test case ขึ้นมาก่อนครับ test case คืออะไรงงใช่ไหมไปรู้จักกับ tdd พร้อมๆกันครับโดยอันดับแรกครับผมเจ้าตัว test case ในที่นี้เนี่ยคือกรณีทดสอบครับผมว่าตัวโปรแกรมเราเนี่ยจะ
ครับ
input อะไรเข้าไปแล้วผลลัพธ์จะได้อะไรออกมานั่นเองครับอ่าเหมือนตอนนี้ถ้าเกิดเราจะทำแอปบวกเลขใช่ไหมหนึ่งบวกหนึ่งมันก็จะต้องออกมาเป็นเท่ากับ
อ่า สอง
อ่าสองบวกสองมันจะออกมาต้องเท่ากับอ่าถูกต้องครับผมลักษณะมันก็จะเป็นประมาณนั้นเนาะเท่มากเลยนะฮะโดยครับผมตอนแรกเนี่ยเราก็ตั้งเคสไว้ก่อนนะว่าอ่าโปรแกรมอย่างน้อยๆต้องทำหนึ่งบวกหนึ่งให้ได้ก่อน
สี่ ครับ
ผลลัพธ์มันจะต้องออกมาเป็นสองใช่ไหมครับครั้งแรกสุดเนี่ยเราแทบไม่ต้องเขียนโค้ดโปรแกรมอะไรเลยเราแค่ตั้งเป้าหมายไว้ว่าเฮ้ยโปรแกรมเราน่าจะต้องรันผลลัพธ์ให้ได้เท่ากับสองนะถ้าเกิดว่าโปรแกรมเรารันไม่ได้ผลลัพธ์เท่ากับสองมาถึงปุ๊บมันไม่ได้เขียนโค้ดอะยังไงมันก็ไม่ได้เท่ากับสองอยู่แล้วใช่ไหม
อืม ครับ อืม อ่า
พอมันทำแล้วมันผิดพลาดพอมันทำแล้วมันไม่ได้ตามที่เราต้องการเนี่ยเราก็ค่อยทำการเขียนโค้ดหรือว่าแก้ไขโค้ดให้มันตอบโจทย์กับ test case นั้นๆครับผม
ครับพูดมาถึงตรงนี้เป็นไง
อ่า
งงงงอ่ะ
งง งง
ดูรูปนี้ครับ
โดยอันดับแรกครับผมจากรูปที่เราเห็นเนาะมาถึงปุ๊บครับผมเราต้องเขียน test case ก่อนครับอ่ะกรณีทดสอบที่เราบอกกันเนาะต่อมาพอเขียนเสร็จปุ๊บครับผมเราลองรันว่าโปรแกรมอ่ะมันทำงานได้ตามที่เราต้องการไหม
ครับ อืม แน่นอนว่าครั้งแรกเนี่ย เรายังไม่เขียนอะไรเลยไม่มีทางถูกแน่นอนครับ
อืม
มันจะต้อง
ใช่
fail นั่นเอง
ถูกต้องแล้วผมพอมัน fail เสร็จปุ๊บเนี่ยเราค่อยมาเขียนโค้ดหรือว่าแก้ไขโค้ดของเราเนาะ
อ่า ก็คืออันที่สามนั่นเอง
แล้ว ถูกต้องครับแล้วพอว่าเราเนี่ยทำการแก้ไขโค้ดเสร็จปุ๊บเราลองรันโปรแกรมดูซิว่าโปรแกรมเรารันแล้วมันตรงกับ test case ที่เราต้องการไหม
ถ้าตรงล่ะ
ถ้าตรงเราก็ค่อยไปดู test case อื่นๆก็คือทำต่อไปก็คือวนไปเรื่อยๆถูกต้องครับผม
อ่ะก็คือเพิ่มเพิ่ม test case เข้าไปนั่นเอง แล้วถ้าไม่ตรงล่ะครับ
ถ้าไม่ตรงเราก็กลับไปเขียนโค้ดใหม่ครับ
ก็แก้จนกว่ารูปแบบ test case เนี่ยให้มันผ่าน
มันจะตรง อ่าใช่ครับผมอ่ะงั้นเดี๋ยวเราลองไปดูไวๆกับภาษา Python กันดีกว่าเนาะว่าเราทำยังไงกับเคสนี้กันครับ
โดยโปรแกรมที่เราจะลองทำกันเนี่ยครับ เราจะทำโปรแกรมคำนวณเกรดละกัน
อืม
basic มาก
อ่ะโอเค
อ่ะ อันนี้เราเริ่มต้นโค้ดไว้ให้ละ ข้างบนนี้ครับ เราคือการ test ด้วย doc test เนาะ ก็คือใส่เข้าไปว่าเราเนี่ยจะรันฟังก์ชัน grade โดย input เนี่ยก็คือสกอร์ของเราเนี่ยคือ
อืม
แปดสิบ
อืม
ผลลัพธ์เราก็ต้องออกมาเป็น A ใช่ไหมครับฉะนั้นครับ
ครับ
เดี๋ยวลองรันดูเลยดีกว่าครับ ถ้าเกิดครั้งแรกปกติเนี่ยก็คือเราเขียนให้มันเพื่อผ่านครั้งแรกเนาะ
อืม
ซึ่งผลลัพธ์นะครับก็จะสังเกตได้ว่าเขาก็จะเขียนว่า one pass ศูนย์ fail ก็คือผ่านนั่นเองครับทีนี้เราก็ต้องมาเพิ่ม
อืม อืม
test case แล้ว อันนี้เราจบหนึ่งรอบแล้วนะ เราก็ต้องเพิ่ม test case ครับ อ่ะ นี่เราก๊อปเลย
อ่าตอนนี้แปดสิบได้ A แล้วผ่านแล้วลองเป็น
สมมุติว่าต้องเป็น เจ็ดสิบไหม
อืม
เจ็ดสิบ ครับ เกรด B อ่า ทีนี้สิ่งที่ต้องทำเนี่ยก็คือให้เราเนี่ย run อีกทีหนึ่งก่อนครับเราก็ต้องดูว่า
อืม
test case เนี่ยมันผ่านไหม
อ่า ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ผ่านอยู่แล้วแหละ
เพราะว่ามันไม่ได้ออก B เรา print A อย่างเดียว ซึ่งสิ่งที่ทำต่อมาก็คืออยู่ในกล่องที่ สาม นั่นเอง ต้องปรับปรุงโค้ดให้ผ่านทุก test case นั่นเองครับซึ่งพอเราแก้เสร็จเนี่ยเราก็อาจจะคิดวิธีง่ายสุดเลยก็ได้ครับ
ครับผม อ่า
แบบนี้เราใส่ if if เสร็จก็ else ออกมาเป็น
อืม
B แล้วก็กด test อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผม พอ test ไปเสร็จปุ๊บ อ่า โอเคผ่านทั้งสองเคสแล้วใช่ไหมครับ
อ่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าเวลาเราทำ tdd เนี่ย เราก็จะต้องทำอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆ จนได้ครบทุกเคสตามที่เราต้องการเนาะ
ครับ
มี ห้าสิบ คะแนน สี่สิบ คะแนน ศูนย์ คะแนน หรือว่าคะแนนแบบเกิน หนึ่งร้อย คะแนนอะไรเงี้ยเราก็จะต้องดักให้ครบทุกเคสนะครับ
อืม
สิ่งที่เราสังเกตเห็นในตอนนี้ก็คือเราอ่ะแก้แค่เฉพาะเคสนี้เท่านั้นแล้วเราก็ค่อยๆปรับปรุงโค้ดไปเรื่อยๆ
ครับ
ให้มันครอบคลุมไปทีละเคสทีละเคสนั่นเองเนาะ
อืม ไม่จำเป็นต้องคิดเผื่อไปไกลเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปนั่นเองครับ
อ่าใช่ครับ เพราะว่าเราก็จะได้ test ไปดูทีละอันด้วยว่าการทำอย่างเงี้ยมันถูกต้องนะ ถ้ามันถูกต้องค่อยไปทำอย่างอื่นโค้ดตรงส่วนที่มันไม่จำเป็นที่มันไม่ต้องการเนี่ยก็ไม่ต้องมีอะไรเยอะให้มันรกนั่นเองนะฮะ
ครับ อืม
โอเคครับผมสำหรับเรื่องราวของ tdd ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะซึ่งแน่นอนครับผมว่าเราก็จะต้องเขียน
ครับ
test case หนึ่งตัว แล้วก็ทำการวนซ้ำไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
ในการแก้ไขมันให้มันตรงกับเคสอื่นๆ ตามที่เราต้องการให้มันครบทุกเคสนั่นเองนะครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วบอกว่าต้องทำครบถึงขนาดไหนทำเยอะขนาดไหนต้อง test ขนาดไหน จริงๆมันมีอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวเราไปต่อกันคลิปหน้าดีกว่านะครับสำหรับตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชอบถูกใจไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน
อืม ครับ
อี พี หน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย